ค่อยๆลดน้ำหนัก นะนิ่งไปเลย
นั่งคุยสองต่ำสิ
ขึ้นช้าๆ ไล่ลงไป แต่ให้ตึงมันเดียว แล้วก็ลงไปเลย
ดูเลยครับตามสบายเลยเข้าไปดูเลย
สะท้อนไปข้างหน้าไหม ท้องไปป่ะ
ตามสบายเลยครับตามสบายเลยเข้าไปดูเลย
โอเค
แสบ
นิ่ง กดนิ่งนะ ขึ้นช้าๆ ไล่ลงไป รู้สึกสะท้อนมาด้านหน้าไหม
ไม่ต้องอาจารย์ถือไว้
ไปถึงไหน
ปิดไว้
ไป หน้าท้องเนาะ โอเค
ไม่ดังหรอกปิดในห้อง
ไล่ลงไป
ปิดในห้องโสด
กดนิ่งนะ ให้ถึงความตึงเขาแล้วเพิ่มหนักนิ่งเลยนะ เลื่อนลงไปเรื่อยนะ 3 ถึง 5 รอบ รอบที่ 1ผ่านไป เริ่มใหม่รอบที่ 2แต่ให้เต็มค่อยๆส่งแรง เล่นไป นะเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะ แต่ให้ตึง
ตั้งขาตั้งเข่า เอาที่เราเข้าใจ เขียนง่ายนะเราเข้าใจเรา
ไล่กันไป ไล่ไปเรื่อย
ที่เขาพูดเลย
เอาล่ะ
เรียนมาใช้
เมื่อเรากดแนว บนนี้เสร็จแล้วก็แนวล่างนะ ไม่ต้องพลิกไปอยู่อย่างคือสลับ กับล่างโอเค นะปรับให้ต่ำลงมา นิ่ง เลื่อนลงไป นวดแก้การนี่อย่าใจร้อนนะค่อยๆลง มันจะช้าต้องให้ไปกระตุ้นประสาทเขา แนวร่องของกระดูกนะที่เป็นรูบุ๋มในภาพนะ ในโครงสร้างอย่างใหญ่นะ แนวร่องนั่นแหละ ไล่มานะแนวต่ำเรานั่งมันสบายๆต่ำลง ร้อนไปในท้องไหม นิ่ง ไล่ลงไป ไล่ลงไปเรื่อยๆ โอเค รอบถัดไปต่อไปรอบต่อไป ไล่ลงไป ไล่ลงไป ไล่ไปเรื่อย โอเค ถือว่า5 รอบแล้วนะ ต่อไปจุดก้นกบ สมมติว่านี่ปลายกระดูกก้นกบก็ โอเคกระดูกก้นกบนะ นี่กระดูกก้นกบนี่เวลาเรานั่นนะมือเราเนี่ยเราแต่เนี้ยเราลากเลยไปเลยให้เลยยาวไป อย่าชิดห่างมานิดนึงไอ้เลยถึงข้อนี่นะข้อต่อเนี่ยนะแล้วงอนิ้ว แทงขึ้นเลยดันขึ้น ดันขึ้นให้ขนาดขึ้นมาเลยนะ จุดนี้กับรูทวารคนละจุดนะอย่าไปยื่นรูทวารนะ นะตรงไหนกดปื๊ดแทงไปมันจะเข้ามาในเลยมันอยากถ่ายเลยนะ เราดูที่ก้นกบนะเนี่ยก้นกบอย่างมือเราลากเดินไปแต่นั่งเนี่ย ให้เลยมาเนี่ยนะงอ ตอนนี้
ดูเลยครับ
แต่นั่งไม่ถนัดงั้นเรามีกำลัง
อาจจะไปอยู่ใกล้
แต่ปลายนิ้วนี่นะ
จะไปอยู่ใกล้ตูดแค่นั้นจะพุ่งปูดนะ
ค่อยๆแทงขึ้น แทงขึ้นตรงๆเลย ยืดเหมือนอยากถ่ายไหม เป็นไง รู้สึกไหม เหมือนอยากถ่ายใช่ไหม
เหมือนอยากไหม
นิ่ง
เหมือนค่ะเขาบอกเหมือนค่ะ
จุกมันอยากถ่ายใช่ไหม เนี่ย
ไปเลย
ครั้งหนึ่ง
ถ้าปวดแล้วไปเลยพูดเลย
ครั้งสอง กดจี้นิดนึง นะอันนี้คือนี่มือมันช่วยดามไงนะจะมีแรง นะ แต่ในงอ แล้วก็แทงขึ้น นะถ้าเอานิ้วเดียวมันจะไม่มีกำลัง จี้ทีนี้อยากขายมากกว่าเดิมใช่ไหม เนี่ย ขึ้นช้าๆ ขึ้นช้าๆนะโอเค นะ เวลาระวางนี่ให้มันเลยนะเลยเนี่ยมันแทงอันนี้มันช่วยดามไงถ้าไม่ดามไว้มันจะไม่มีแรงนะลักษณะพลิกกระดูกเนี่ยเนาะเลยกระดูกเนี่ยงอเนี่ยนะแทงขึ้นตรงนี้เลยนะโอเคเอานอนหงาย อยากถ่ายไหมล่ะตอนนี้ นะอยากถ่ายไหมตอนนี้ นะฮะ มวนท้องอยากถ่ายป่ะ ไม่ถ้าอยากถ่ายไปถ่ายเลย ยังนะ แต่เมื่อกี้ผมมันอยากถ่ายใช่ไหม โอเค นะ อันนี้คือ จุดเชื่อมคือนะระหว่างลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ไส้ติ่งอยู่นี่นะเราไล่จากนี้ไปถึงตรงกลางนี้นะ เราแตะขอบสองนิ้วมือขอบเข็มกลางนี่ฮะ แตะ แต่ขยับเบาๆ นะ คือให้เริ่มลงแบบตรงๆก่อนนะ ถ้ามันตึงมากบางคนเนี่ยเราแตะตรงๆก่อนใช้มือ กดตรงๆก่อนกดดิ่งตรง นะ ไล่มา กดตรงๆ ไล่มาห่างซี่โครงสองนิ้วมือดูนะแตะ กดตรง เลื่อนขึ้นมา กดดิ่งตรง
เข้าไปดูใกล้ๆเลยครับเข้าไปดูใกล้ๆเลย
ไล่มา กดดิ่งตรง ไล่ในซี่โครงนั่นนะ ไล่ไปเรื่อย ตามโค้ง ไล่ไปตามขอบจากกลาง ตรง ไล่ตรงมาเรื่อย อันนี้หนึ่งรอบโอเค เริ่มใหม่ รอบสองกด ดิ่งตรง อย่ากลั้นหายใจ เจ็บเปล่า นะ ก็เริ่มยืด
ดูมือกิน
เกร็งนะปล่อยสบายสบาย หายพ้น กดตึง ค่อยๆยืดเสียง ไล่มา กดตรง ดึง น้ำมา กดดิ่งตรง แล้วค่อยลาก กด ดิ่งตรง ลากมา กดดิ่งตรง ลากมา กดตรง ลากมา กด ลาก กด ดึงลากมา พอถึงล่างนี่มันอยากถ่ายไหม นะ มันอยากถ่ายป่ะ นะ
เยอะอากาศจะออกจาก
โอเค อ้าว ลมออกลมขึ้นโอเค วางเลย ลมออกบน
ไม่ออกล่างเอาออกบน
รับเลยนะ รับเลยนะ ป้าถ้าปล่อยออกก็ปล่อยเลยนะป้า
เลย ไปไม่ต้องปิดปาก ขับลมออกนะลมน้ำไส้
คนไหนกันเลย เกี่ยวอะไรกันเนี่ยเกี่ยวอะไรกัน ตีไปหมด ไปหมด ออกไปนี่
ลมในท้องเยอะ ไม่ต้องปิดเลยไปเลยว่า นะปล่อยขาไป
ตดเลยป้า
อยากตดเลยยาวกากออกมา
นั่นละออกเลย
เอาแต่น้ำไม่เอาเนื้อ
ข้างเดียวกันอ้า
เดี๋ยว
มีก็แค่จานมี บางทีจานบางทีร้องอ้า มือ ร้องคนข้างๆตกใจเลย
จริงๆก็เผา แล้วฝ่ายหมูเราหันหาเอง
เวลาแกเจ็บขึ้นมา แกไปหาใครก็ต้องหาอาจารย์ อายุเยอะแล้ว ล่าสุดนี้ถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนเนี่ย นั่งฟังสอนท้ายสามีนะถูกมอเตอร์ไซค์ชน แม่ค้าขายหมู ที่สับกระดูกหมูเนี่ย เก็บไหลเนี่ย
เตรียมพร้อมเลยไง รุ่นที่แล้วมีเจ้าทราย รุ่นนี้มีจดจ๋าฮะอาจารย์ รุ่นที่แล้วนี่เจ้าทรายใช่ไหม ใครวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ห้องประชุม
เลยให้ลำไส้มันพุ่งไปเลยครับ รอบที่สองกลับไป มา3 ถึง 5 รอบนะรอบที่สาม นะข้างเดียวสองข้างก็ได้แต่ทำกำลังข้างเดียวเนี่ยพอแล้ว ไม่ต้องข้ามไปข้ามมา อันนี้ลงไปถึงหลังด้วย รอบที่สามเราจะลงลึกกว่าเดิม ผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์แนวผ้าเนี่ยเรื่องปัญหาเรื่องขับถ่ายท้องผูกนะ งั้นการปวดท้องนี่สำคัญมาก กลุ่มที่ปวดหลังเหมือนกันนะท้องผูกเนี่ย การนวดแก้การท้องผูกนี้ก็มีส่วนสำคัญช่วยแก้อาการให้เขา
เป็นหนึ่ง หรือเราช้า นั่นนิดนึง
นะกดลงไปเลยให้ลึกเลย นะ บางคนคลำจะเจอก้อนขี้เลยนะ โอเค ล่าสุดเป็นไง รู้สึกอยากถ่ายมากขึ้นนะใช่ไหม โอเคต่อไปกดจุดนะ จุดเหนือสะดือ4 นิ้วมือตรงนี้ นะระดับของเขาเหนือขึ้นมา4 นิ้วมือห่างออกไปด้านข้าง3 นิ้วมือนะฝั่งนี้ก็3 นิ้วมืออันนี้คือ2จุดแรกนะกับจุดข้างใต้ ระดับ4 นิ้วห่างไป3คือนี่อันนี้ นะ นั้นจะกด2จุดบนก่อน เห็นภาพไหม นี่สะดือเขาตำแหน่ง ระดับเหนือสะดือ4 นิ้วมือใช่ไหมแต่ออกไปด้านข้าง3 นิ้วมือ นี่2จุดนี้
เอามาจุดเลย
ให้กดดิ่งตรง แต่ให้เป็นเนื้อเดียว แล้วก็ค่อยดิ่งตรง
เดี๋ยวสอนที่วัด
ไปถึงก้นโถไหม นะ ขึ้นช้าๆ ซ้ำใหม่ ขึ้นช้าๆ ต่อไป สองจุดข้างล่าง นะที่สะดือลองวัดดิ4 นิ้วมือ มาไปด้านข้าง3 นิ้วมือฝั่งนี้ก็3 นิ้วมือ โอเค ลงดิ่งตรง ลงไปอยากถ่ายนะ ซ้ำ โอเคนะถือว่า5 รอบแล้วนะ5 ครั้ง นะให้ทำอย่างเงี้ยนะ เป็นประจำแล้วก็บรรเทาอาการนะแล้วรู้สึกเป็นไง นะ โอเคเอาพอเอาลุก ตอนนี้หลังนี่โล่งท้องเบา นะ ถ้าอยากทายก็ไปทาย เอาฝึก นะ นะ อ๋อได้ตั้งเข่าก็ได้ไม่ตั้งเข่าก็ได้คือตั้งเข่านั่นคือถ้ามันตึงมาก นะถ้าโอเคเราคลายจนมันหย่อนแล้วโอเคไม่ต้องตั้งเข่าก็ได้